เย้สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Garry's Mod กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาทำ challenge คิงคอง7สีฮ่าฮ่า
เฮ้คิงคองเจ็ดสีเย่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 เย
เย้ และภารกิจครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำลายคิงคองได้เนี่ย
่
เราจะได้อะไรรู้มั้ยเจ้าหมี
ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ <laughs> เออ
นี่แก
ฮะ
ทำไมแกทำตัวไร้ประโยชน์อย่างนี้ แค่นี้แกยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอฮะว่ามันจะได้อะไรฮะนี่ทำไมต้องให้ฉันดูดกลางรายการด้วยฮะฮะเจ้าหัวลูกชิ้น
แน่ ใครจะไปรู้เราคือเจ้าเคยเล่นไอ้นี่มา Kinder Joy อ่ะซึ่งจะมีแบบว่าไข่สุ่มอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนไข่เซอร์ไพรส์นั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนจากไข่เซอร์ไพรส์อ่ะเป็นคิงคองเซอร์ไพรส์นั่นเองเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะว่าจะได้อะไรนะครับปะ
นี่คิงคองเซอร์ไพรส์ คิงคองเซอร์ไพรส์
ไปลุยกันเลยดีกว่า
ลิงเซอร์ไพรส์ เย่ลิงเซอร์ไพรส์เย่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 
นี่เจ้าหมีฉันเป็นคนเจอก่อนนะน่ะเจ้าคิงคองสีแดงนั่นไงอ่ะ
อะไร นี่มันเป็นเหยื่อของฉันมันเป็นเหยื่อของฉันฉันบอกเลยฉันจะเอาหนังมันมาทำเป็นเสื้อของฉันเข้าใจเปล่า
ไม่ได้นะฉันเป็นคนเจอก่อนแล้วอีกอย่างเนี่ยแกยิงไม่แม่นเลยฉันยิงแม่นกว่าเนี่ยเห็นไหมนี่ดูนะ
อะไร
ปังเป็นไง
ไม่เห็นแม่นเลยไหนตรงไหนแม่นตรงไหนเนี่ยนี่ดูฉันดีกว่าดูฉันนี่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 ซูมเข้าไปที่ลูกกระตาเลยแล้วก็ปังเป็นไงล่ะ
อะ ไม่เห็นจะตายเลยเห็นไหมดูสิ
อะไรอ่ะ
ปืนแกไม่แรงอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแก ที่อื่นก็มีอ่ะสีตัวอื่นอ่ะนี่สีแดงฉันจองไว้ก่อนน่ะง่า
อะไร นี่แกคิดว่าแกถืออาซือมอบแล้วแกคิดว่าแกจะยิ่งใหญ่กว่าฉันเหรอ
ไม่ยิ่งใหญ่ก็นี่ไงแรงเวล่ะ
ไปนี่จะเอาปัญหานี่แน่ยิงเลยเป็นไงฮะฮะฮะนี่ไง
โอ้หยุดเดี๋ยวนะ นี่เจ้าหมีไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันนะเอาแก last shot ฉัน
ชมน้ำหน้าฉันนะช็อตแกชมน้ำหน้าเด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 
บาย ฉันลงไปเก็บอาวุธก่อนดีกว่าไปแล้ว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 
ลาช็อตเลยชมน้ำหน้า ชมน้ำหน้าชมน้ำหน้าชมน้ำหน้า
ของ drop ของฉันนะฮะ
ของดาวของดาวของฉันต่างหากฉันเป็นคนลาคิวแกนะฉันเป็นคนลาคิวฉันต้องได้สิ
ของ drop ของฉัน เน่แกมาลาฉันได้ไงอ่ะ ไม่ฉันไม่สนแหละนี่มันของ
อ้าว นี่แก ไม่ยอมฆ่าเองไม่รู้ของฉันแกไม่ยอมฆ่าเอง
drop ของฉัน
อ้าว ของแกเอาไปเอาเลย
ฉันเปลี่ยนใจแล้วของแกแหละฉันไม่เอาอันนี้ก็ได้
ฉันยกให้แกเอาจริงๆฉันไม่อยากได้ฉันยกให้แกเลย
จริงๆฉันก็ไม่อยากได้เหมือนกันน่ะลิงอันเนี้ยฉันมีแล้วที่บ้านน่ะ
หนาวไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้แ
แกหนาวนี่แกเอาชุดมันไปใส่สิ
ก last shot ไม่ใช่หรอฮะ
ไม่ใช่ฉันอาจจะมีคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้มาร้านนะไม่ใช่ฉันสักหน่อยเชื่อฉันสิ
หรองั้นไปหาคิงคองตัวอื่นดีกว่าปะพวกเรา
ไปหาคิงคองตัวอื่นดีกว่า
ไป นี่วิธีการยิงอาซีมอมนะก็เล็งไปที่จุดตายมันของคิงคองจุดแดงเลยปึ้งนี่เป็นไงเจ้าหมีดูไว้นะต้องยิงอย่างนี้เข้าใจไหมเอ๊ะทำไมเงียบ
ท ได้ไม่เอาแกออกไปเลยออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปไม่
นี่ ทำอะไรกันเนี่ย
อยู่ใกล้ๆสิจะได้ยินได้
เด้
ไม่
เจ้าเบ
ได้ด้วยไม่ ไม่เอาไม่เอาแกนำเลี้ยงมันเลยฉันไม่เลี้ยงมัน
นี่ แกไม่ล่าแล้วเหรอฮะคิงคองเนี่ยมาเล่นกับลิงทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ต้องไปล่าแล้ว มันอยากมาอยู่กับฉันฉันไม่อยากได้มันเป็นสัตว์เลี้ยงไม่เอามันแค่ที่แกเป็นเพื่อนมันให้ฉันทีดิ
ก็แกเป็นคน last shot นะก็ต้องเป็นของแกสิไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อยอ่ะ
ไม่เอาไม่ใช่ฉันไม่อยากได้ลิงเป็นสัตว์เลี้ยงฉันอยากได้ชุดลิงชุดคิงคองฉันจะได้เอาไปใส่แปลงร่างเป็นคิงคองไง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฮะ
อะไร
อะไรนะ
แกฟังภาษาลิงรู้เรื่องเลยเหรอแสดงว่าแกเป็นลิงอะสิ
ไม่ใช่มันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
ไหนพูดใหม่สิ มันบอกว่าเจอคิงคองอีกตัวอยู่ทางทิศตะวันออก
ไหนจริงเหรอนี่แกทำไมแกฉลาดจังเลยแสนรู้จริงเลยไหนไหนแกนำฉันไปดูหน่อยเร็ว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 ไป
เด้ เจ้าลิงเจ้าลิงเมื่อกี้มันบอกว่ามันไม่อยากเลี้ยงแกแกพาฉันไปเถอะฉันกำลังล่าคิงคองอยู่ทั้งหมด7 ตัว
นำเร็วนำเร็ว ไม่ได้นะฉันเป็นเจ้านายแกฉันเป็นเจ้านายแกฉันก็ต้องเลี้ยงแกเข้าใจไหมแกเป็นลูกน้องฉันแล้วเข้าใจป่ะ
ไหนพานำไปสินำไปสิ
รอด้วยรอด้วย
เจ้าหมีแกหลบไปเลยฉันจองไว้แล้ว
แกหลบไปนี่ไงยิงเลยนี่ไงจะเอายังไงฮะนี่ไง
ฉันไปก่อนแล้ววายไปแล้วนี่แน่
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จะดวลกับฉันเหรอ มาสิมาสิ
มาดิมาดิมาดิมามามาดิมาดิมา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 ดินี่ไงเรียบร้อยกระสุนปีกชีของฉัน
จะดวลกับฉันเหรอ นี่แต่
ฮะ มันตีกันมันตีกันแล้วมันตีกันเจ้าลิงมันตีกัน นี่ไงตบมันเลยตบมันตบมันสิตบมันสิทำไมแกไม่ตบมันนะตบมันสินี่ไงว้า ของ drop แล้วของ drop แล้วยี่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 ของ drop แล้ว ยี่ของ drop แล้วยี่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 ของ drop แล้วฮ่าฮ่าฮ่าของ drop แล้วปืนกล้วยใช่ไหมเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าที่มันเป็นปืนกล้วยนี่ปิ้ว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 
เจิบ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  ฉันเจอแล้ว นี่ตัวสีเขียวอยู่นี่เองนี่เจ้าคิงคองแกใส่เสื้อเหมือนฉันเลยนะนี่เสื้อฉันก็สีเขียวเอ๊ะแต่ว่าแต่แกไม่ได้ใส่เสื้อนี่นาตัวแกเป็นสีเขียวอยู่แล้วฉันขอเปิดแกละกันนะเจ้าคิงคอง อยากรู้ว่าเป็นอะไร วิ่ง ว้าวฉันจม เอ๊ะมันคืออะไรวะแป๊บหนึ่งนะฉันขอดูก่อนนะฉันไม่ง้อเจ้าหมีหรอกโถคิงคองเยอะจะตายฉันก็ล่าได้เหมือนกันนั่นแหละว่าแต่นะอันนี้ฉันได้ item อะไรเอ่ยเอ๊ะรูปร่างมันคุ้นๆแฮะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนขอดำดูซิจึง นี่มัน ฉลามไม่ฉลามอย่ามาหาฉันนะเจ้าฉลามเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้อย่ากัดฉันทุกคนช่วยด้วยเจ้าหมีอยู่ไหนเนี่ย
Oh my god.
อะไรเนี่ย drop ของไม่ดีเลยเจ้าคิงคองตัวนี้โหสีเขียวโชคร้ายนะครับพวกเราดูสิ
ดูนั่นสิเจ้าต่อตอปิโดได้ฉลามด้วยตอนที่กำลังวิ่งหนีฉลาม <laughs> ชมน้ำหน้าชมน้ำหน้า
โอ้โอ้มันไล่กัดโอ้ไม่เลิกยังไม่เลิกอีกไหนขอดูเขี้ยวมันหน่อยโอ้มีเวลาดูเขี้ยวด้วยนะครับโอ้โอ้ฟันมันแหลมบอกพวกเราไปแล้วไม่ไหวแล้วขึ้นบกแล้วจ้า เจ้าฉลามถ้าแกขึ้นบกมาได้นี่ไม่ใช่ฉลามแล้วนะ เอาไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ฉลามพิฆาตนะครับดู
นี่เจ้าลิงเจ้าลิงดูนั่นสินั่นไงเห็นไหม คิงคองคิงคอง เราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นตัวอะไรปะเร็ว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 นี่ฉันจะยิงนะ3 2 1แกตายแน่นี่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 แน่ตายซับเย่ นี่มันตายแล้วเย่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 มันตายแล้ว ไอ้เครื่องบินเครื่องบินเร็วเร็วเจ้าลิงเร็วเราต้องรีบขึ้นเครื่องบินแล้วเร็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 วขึ้นแล้วสตาร์ทเครื่องก่อนบึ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 นนี่ขึ้นแล้ว
<laughs> หน่อยแน่พวกแกไม่ต้องบินขึ้นหรอก ฮะเจอฉันยิงไป บังอาจทำร้ายฉันดีนัก
Headshot.
นี่ไงมันไส้ ยิงก็ยิงไม่โดนเกะกะ
เจ้าหมีนี่
อะไร
เราสงบศึกกันได้ไหมอ่ะฉันยอมแพ้แล้วเนี่ยฉันไม่ได้ล่าลิงเลยเนี่ยแล้วเมื่อกี้เนี่ยฉันได้ลิงที่มันเป็นฉลามขึ้นมาโอ้โหแย่มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมันลิงหรือคิงคองกันแน่เนี่ย
แล้วแกมายิงเครื่องบินฉันทำไมฮะ
<laughs> ฮะ
แกมายิงเครื่องบินฉันทำไมอ่ะ
ก็ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันอยากจะแกล้งแกเฉยๆอ่ะ
นี่ถ้าแกแกล้งฉันอีกทีนึงนะฉันจะเก็บแกไปลงหลุมเข้าใจเปล่า
โอ้โห นี่แล้วแกเนี่ยมีลูกสมุนเป็นลิงด้วยเหรอเนี่ย ฮะ
ก็ใช่ไงเนี่ยลูกสมุนฉันเองทำไมมีปัญหาไงจะต่อยกับลิงฉันหรือไงฮะ
ฉันไม่กล้าแล้วล่ะแต่ว่ามันเหลือคิงคองอีก2ตัวแล้วอ่ะเจ้าหมีไปด้วยกันกับฉันเถอะ
ไอ้ก็ได้แต่เนี่ยนะของรางวัลทั้งหมดต้องเป็นของฉันส่วนแกเอาของเหลือของฉันไปแล้วกันเคเปล่า
ก็ได้ปะ อ่ะเราต้องร่วมมือกันนะครั้งนี้เนี่ย
อ่ะเดินตามมา
โอ้ยหยุดเจ๊กๆได้ไหม นี่เจ้าหมีนั่นไงมันกำลังคอมเมนต์กันอยู่เลยอ่ะนั่นน่ะเห็นมา
ฮะมันกำลังคาเมนกันเหรอมันจะสู้กันเหรอมันจะไฟกันเหรอฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเอางี้เดี๋ยวแกเนี่ยจัดการตัวสีน้ำเงินนะเดี๋ยวฉันจัดการตัวสีม่วงเองโอเคมะฮะ
ได้เลยได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันจัดการตัวสีม่วงเองแกจัดการตัวสีน้ำเงินแล้วกันนะ
แน่อะไรกันแน่เนี่ยงั้นฉันจัดการสีน้ำเงินแกจัดการสีม่วงโอเคมะ
จะจัดการตัวไหนก็ตัวไหนก็แล้วแต่ฉันแล้วกันนะโอเคเปล่าเฮ้ย
โอ้ยได้งั้นฉันใช้ธนูยิงนะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะเอาละฉันจะแคะขี้หูมันเองฟุบนี่แน่
มันเดินไปนู่นแล้วนี่แน่นี่แน่กำจัดกำจัดนี่แน่มันหนีไม
เอาหนีไปไหนเล่า นี่ มันหนีไปนู่นแล้ว
่นี่แน่ตายซะ
เรียบร้อยตัวหนึ่ง
มันแปลงร่าง
เรียบร้อยเดี๋ยวมันแปลงร่างเป็นไททันแล้วเนี่ย
อีก ตัวนึงมันแปลงร่างเป็นไททันเลยไททันยิงตั้งปีกอยู่เห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ตัวมันเลอะเลย เดี๋ยว
มันจะล่วงมาทางนี้แล้วไม่
มันจะทับพวกเราไหมเนี่ยอย่ามันจะทับพวกเราแล้ว
ไม่ ไม่มันจะทับพวกเราแล้วไม
เจ้าห่มี
ไม่นะไม่ช่วยด้วยไม่
บาย ช่วยด้วย
มันจะทับพวกเราแล้วไม่
อะไรเนี่ยเจ้าหมีทำไมมันทับเราแบนขนาดนี้เนี่ย
ใช่ได้ ตัว ใช่ได้ หนักจังเลยมา
นี่ เรามาล่ามันหรือมันมาล่าเรากันแน่เนี่ยเจ้าหมีฮะ
ช่วยด้วยมา
ได้ช่วยด้วย